รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มึงทำไงอ่ะกูไม่มีไม้อ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วเฟย
ดูนี่นะมึงฟังกูนะแอโรบิส
เออเออ อุ้ย อ๋อมันมีแบบไม่ต้องเลือก skill ไหมดับจูโอ
แฮมเอส
มิมยอ มิมเมียว
อุ้ยเปิดน้ำเปิดน้ำน้ำเปิด
ไอ้เหี้ยกูขัดใจกับไอ้กระถาส้นตีนนี่วะ เฮ้ยไอ้เฟยไอ้เฟยไอ้เฟย
แอโรบิสอ้า อายุ แอโรบิส ใช่ไหม อาจารย์
อุ้ย อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอะ เออ นี่ไงมันบอก
เอ้า
control คือตรงนี้นี่ C ล้มคลิกซ้ายหยิบ ไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาแล้วก็พูดกดคลิกกดคลิกซ้ายกดคลิกขวาค้างเพื่อพูด
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่คือมึงเหรอเนี่ย
โอ้ เออกูกูกู
แล้วไม้กายสิทธิ์เอาไงอะ
เก็บจากพื้นเมื่อกี้
นี่มันมีจากพื้นด้วยเหรอวะ
กูไม่รู้ก็มันอยู่ที่พื้นอะ
อุ้ยเฮ้ยไอ้เฟยเข้ามา
เฮ้ย
เข้ามาดิ
เอาแล้ว
ตัวมึง
แหม หน้ากูหน้ามึงก็ไม่ต่างจากกูหรอกแค่เสื้อสีน้ำเงิน
แล้วทำไมกูไม่มีไม้กายสิทธิ์วะ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ้าวเฮียแตกเลย
แล้วทำไมตัวมึงเลยกะ
แล้วกูทำไงอ่ะ
อ๋อ control
มึงทำลายมาดิ
อี เหี้ย
เฮ้ยมันมันเผาเหรอเฮ้ย
อ้าว ระเบิดปะมึง
มึงไม่ระเบิดกูไม่มีไม้กายสิทธิ์อ่ะทำไงอ่ะ
กูไม่รู้
เฮ้ยยังไม่ดูมันสอนเลยเฮ้ยมันเข้าไปข้างในได้ด้วย เฮ้ยมึงเห็นกูป่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มึงทำไงอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กูไม่มีไม้อ่ะ อุ้ยชิบหายแล้วเฟยไฟไหม้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไฟช่วยกูด้วยไฟไหม้
ไฟไหม้ต้องใช้ลมดับไฟไหม้ต้องใช้ลมดับไฟไหม้ต้องใช้ลมดับ
เหตุการณ์นี้
ใช้ยังไงวะงงว่ะอุ้ย
นี่ไง <laughs> มึงพูดคำว่าอะไรอ่ะ
ไปข้างนอกจัดการจัดการ มันให้ถือไม้อะแล้วมันมันก็จะมีขึ้นสองอุ้ย
โอ๊ย เฮ้ยกูยังมีไม้ถือนี่ไง มีไม้แล้วนี่กูได้ไม้แล้ว มึงเปิดให้หน่อยดิ กูมาแล้ว
ได้ยัง ไม้อะไรอ่ะ
อันนี้ว่าอะไรวะดับทิว
เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยเฟียวจัด
เฮียลากโคน
อ๋อนี่ไงมันมีชื่ออยู่ ดับทิว
ดุงไหนอ่ะ
ชื่อคาถาข้างล่างอ่ะ ดุบดุบทิว ดุบทิว มิม
ไม่เห็นมีเลยดุงไหนวะ
ทิว โว มิมทิวมิมมิมอีโอโอ มิมิโอ
แอโรบิส อุ้ยเปิดน้ำเปิดน้ำน้ำเปิด
ไอ้เหี้ยกูขัดใจกับไอ้คาถาต้นตีนนี่วะ เปิดหน่อยดิ
มึงก็เปิดเด็กกูยาว
<laughs> มึงเปิดดิ เฮ้ย
มีอะไรบ้างคะหนอแอคทีโอ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยถ้าเหยียบมันจะเป็นอะไรปะ โอ้ยเหี้ยหนืดกระโดดได้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ดีมีคาถาอื่นไหม
มีมีอีกสองอันอะไรนะ
อะไร
เอ่อฟิสยุก ฮะ
แล้วแต่กูดิ
ฟิสยุก
เฮ้ยปลา
เฮ้ย เหี้ยปลาแล้วปลามีอะไรอ่ะโอ้ยเหี้ย
อ๋อเวลามันเด้งแล้วมันจะโดนให้เรากระเด็นเฮ้ยนี่จริงเจ๋งนะมีคาถาอื่นอีกไหม
อุ้ยขนาดนี้อ่านได้เหรอ
ได้มาดิ <laughs> มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ
พุสยุก
อะไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย คาถาอะไรอ่ะ
มึงมันอ่านว่าพุซซี่ยุก
ชื่อว่าเหี้ยเลยเฮ้ย
กูไม่กล้าอ่านเลยอ่ะกูอ่านอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แอโรบิก
มันต้องทำให้ฝั่งนี้หนักกว่าป่ะนี่เอาอะไรไง
อ่ะผิดไม้
puzzle อ่ะ เฮ้ยอันนี้มันไขได้ทำให้มันแตก
แอโรบิก
แอโร่บิทแอโร่
แอโรบิก
แอโร่
มึงแตกยากนะเหรอไอ้สัตว์ไปอยู่ข้างบนไป อ่ะ
เฟยเราต้องแก้ puzzle
เยอะเยอะ
อะไร
รู้สึกว่าเราจะต้องเอาของเนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบนนี้เว้ย แล้วเรากำลังจะแตก
ของอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว เร็ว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 
กูทำอะไรวะ
กูไม่รู้ ใส่ไปก่อน อะไรวะ อ๋อมันมีอย่างอื่นด้วย อ๋อเฮ้ยมันมีนี่อะไรนั่นน่ะทองหรือนาฬิกาอะไรก็ไม่รู้ไอ้เฟรมมันต้องเอาให้เท่ากันปะ อ๋อ ไอ้เฟรมเหยียบตรงกลางไหมดิ Arrow Beach อ๋อเดี๋ยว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 
ว่าเราอ่ะต้องยกไอ้เหี้ยเนี่ยขึ้นไว้ข้าง
เออ เฮ้ยมึงใช้ไม้กายสิทธิ์เป็นประโยชน์ดิอัพด็อก
เออว่ะ
เฮ้ยฝั่งนู้นมันนี่กว่าแล้วไอ้มันต้องไปฝั่งนู้นอัพด็อก อัพด็อก เฮ้ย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 
ก็เดินบนนี้แม่งเลยแล้วกัน
ได้ปะ ได้ปะได้แล้วนี่
ไม่ได้
ได้แล้วนี่ไงตรงกลางมันหายไปแล้วปะ เฮ้ยอีกเฟแอโลแอน ไอเฟ ไอเฟ
แอโรบิกอ้า
โอ้โห เฮ้ย ไอเฟช่วยกู แอโลบิด แอโลบิส
พุซซี่พุซซี่พุซซี่ อาคิโอ
แอโร่ แอโรบิส เฮ้ยไปเด็กกูแล้ว เฮียแล้วไง
อาคิโอ
นี่แน่ เออโอเค
พุซซี่
แอโรบิส
พุซซี่พุซซี่พุซซี่
แอโรบิส แอโรบิช เฮียไงวะ แอโรบิส แอโรบิส
อับดอกอับดอก
แอโร เอโรบิส เฮ้ยลมกูไม่โดนเลยว่ะลงไปช่วย
แอโรบิก
เซมเอช เชียแล้ว
พุซซี่พุซซี่
โอ้ย โอ้ย
อ้า พุซซี่
โอ้ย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 
อาคิโอ
แอโร
มาสุพยพ
แต่
พยพพุซซี่
มึงจะร้องทำไมล่ะไอ้กระถางนั้นมันทำอะไรได้เนี่ย
มันกูไม่ชอบหน้าตามันน่าเกลียด
หุ้ยแค่ดวงตา
อีวิพุซซี่
วิ่งวิ่ง
เอาเยี่ยวกูไปซะอีพุซซี่พุซซี่เยี่ยวใส่ตาไปเลยพุซซี่
โอ้ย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 กูโดนอะไรก็ไม่รู้โอ้ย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 กูตาย
อยู่ แอโรบิก ใช่ไหม อาจารย์
อุ้ย อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอะ เฮ้ยไปเว้ยสู้เลยไม้กายสิทธิ์อันเดียวเราก็สู้ได้วะ
ว้า
ปะ
ได้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันซื้อได้แค่คนเดียวไปเราไปหาตังค์ข้างใน
เก่งไงโอเคโอเคโอเค
เอโรบิท
แอโรบิท
แอโรบิทเอโรบิท
ให้มี accent หน่อยดิวะ
เอโรบิท ไง
เออ up dog yeah
อับดุล อับดุล เกี่ยวยังปั่นเลย แล้วเนี่ยกูว่าต้องหาเงินจากตรงนี้แล้วเว้ย เอโรบิส เอโร
แอโรบิท
เอโรบิส
Yeah. You're so good.
Yeah, thank you.
Aerobic.
Yeah.
Aerobic.
You wanna go up there?
Aerobic.
Yeah, come on. Hey, boy.
Aerobic.
Hey, boy, come on. Follow me, please.
Okay, bro.
Yeah.
Yes, okay.
Yes, okay, bro.
Up dog.
Oh my God, you are so so good, bro.
Oh yeah. I
Wow.
said so.
Yeah, thank you, thank you. Oh, what?
What the fuck? Aerobic.
Oh my God, fucking Chinese,
So far in con, so far in con.
Yeah, Aerobics. Aerobics. Oh, oh, oh shit, S.
Aerobic.
Oh, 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 she's not up to me, yeah. ว่าต้องฟาร์มเว้ยเฟย อุ้ยไอ้เฟยบอสเฮีย เฟย
โย
บอสบอสข้างบน
ประตูเปิดเองประตูเปิดเองประตูเปิดไม่ประตูเปิดเองประตูประตูเอง
ตัวไหน พ่อมึงอยู่ร้องไหน
แอโรบิ
เจอไหนวะเจอไหนวะ
go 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 go
Samp no no temp Sam Sam Edge Samp Simp Simp Samp Sam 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 Edge เอโลบิท เอโล เอโลบิท อุ้ย คิดแล้ว
โย
ว่าไง
มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วมาทางนี้ มึงกูรู้แล้วกูรู้แล้วว่าเราจะเพิ่มไอ้สองพันห้าร้อยได้ไงเราต้องเราต้องแบบคลิกคลิกที่พวกนี้หนึ่งทีอ่ะเห็นปะ
มันจะมีอะไรอ่ะ
หนึ่งทีแล้วมันจะแบบว่าเพิ่มเงินแบบ เหมือน take อ่ะเหมือน take อ่ะกด e take อ่ะเออ
มันหายไปแล้วปะ อ้าวมันหายไปแล้วนี่
อายุ
อะไร
เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่
เออกูมาละ มึงเข้ามาดูนี่ทางตาเหรอ เกือบไปแล้วเหี้ยทางกระตัน เฮ้ยไม่ตรงนี้มันมีของอะไรปะเนี่ย
อุ้ย ฮัลโหลเบ้ อุ้ยอายุ
มานี่ดิ เอโลบิชเอโลบิส
อายุ
เอโลบิส
ฮัลโหลเบ้
เฮ้ยเฟไอเฟ ไอเฟ come here bro come here เฟเอ้าเมื่อไหร่อะ
อุ้ยกูโดนอะไรไม่รู้
ตัวนี้แหละ กูมาแล้วเนี่ย
Activate water คืออะไรวะมึง
Activate water ข้างบนนี้ป่ะนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ teleport มันพากูไปไหนกันไม่รู้เนี่ย
คือหลักๆอะมันให้เราสำรวจเว้ยคือการสำรวจก็คือการแบบว่าวิ่งเข้าไปทีหรือไปทำอะไรพวกเนี้ย
อุ้ยกูเปิดแล้วไอ้เฟ คืออะไร
อะไรอะกูไม่รู้
เมื่อกี้กูกดเปิดได้อะตอนนี้มันปิดแล้วอะ
ฮัลโหลเบ้ กูก็เป็นตอนแรกกูก็ปิดได้เหมือนมึงอะ
มันคืออะไรวะ
อายุกูกูมีแสงสีแดงเกิดจากตัว
teleport แม่งเลย เฮ้ยมันบอกว่าอันนี้ไปตรงก็เชื่อเอาอันนี้ออกอันนี้ เราได้อะไรจากตรงนี้เนี่ย ยังไม่ได้เจอบอสเลยนะเว้ย
ไม่
สกอร์คืออะไรอ่ะ
คือเหมือนมันอ่ะให้ทำสกอร์โดยการเช็ค map หรืออะไรพวกนั้นอ่ะให้มันเต็ม สองพันห้าร้อย ป่ะแล้วเราอ่ะได้เพิ่มมาจากเดิมอ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดแต้มก็เลยมีสองร้อยแปดสิบสี่แต้มนี่ไง
ชิบหายแล้วมันบอกว่า final night แล้วอ่ะคืนสุดท้ายแล้วดิ นี่เรายังไม่ทำส้นตีนเลยนะเว้ย <laughs> ก็ต้องหาเงินทางอื่นมาไปทางเดิมมันถูกแล้วเว้ย
กูไปเก็บ gem มา
เออ
gem ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่
จริงหรอ เท่าไหร่อ่ะ
เออ
ไอ้ที่มือที่มึงถือเนี่ยนะ
จะไปขายเนี่ยหาร้านอยู่ เออสีแดงๆเนี่ย
รวยแล้วเว้ยรวยแล้วเว้ย
แล้วกูก็ไปเก็บทอสมาด้วยไม่รู้ขายได้ปะเฮ้ยกูไม่ได้เก็บกูไม่ได้พูดเลย
ขายนี่
โอ้ได้สิบ ไอ้เหี้ยเยอะ
<laughs>
เอามาให้ลองโอ๊ย
เฮ้ยอันนี้เขานี่ลูกกูเหรอไอ้เชี่ยพระเจ้า
เอามาให้ลองเอามาให้ลองนี้
ได้ได้ได้แป๊บนึง ได้รอแป๊บนึง แก๊ปเอน่าเอน่าเอน่า
กูหาของมาด้วยความยากลำบากมึงเอาเงินกูไปซื้อ
กูขอลองแป๊บนึงเดี๋ยวกูให้ มึงเงียบทำไมอะเซลโปรเอน่า อ่ะเราลองดอนนี้สุดท้าย
เอ้ย
อ่าไปไปไป ที่เบิร์น
อะไรวะเนี่ย Lux Ena
เฮ้ยมันทำอะไรได้ไว้พวกเนี้ยมันน่าจะไปกัดคนอื่นปะ
Grab Ena
โอ้ย โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยโอ้ยสะเดยล้ม
<laughs> อุ้ยแล้วอีกอันหนึ่งมันอ่านว่าอะไรอ่ะ
อุ้ยกระทากระทานี่โกงมากเลย
ยาวๆอ่ะ อีกอันหนึ่งมันอ่านว่าอะไรมึงไออันยาวๆอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้กันมัน teleport ปะลองใช้ดิ
Teleport Ena
เฮ้ยเอาใหม่ดิขออยู่ไกลๆดิได้ปะ
Teleport Ena อ๋อมันแค่กูคนเดียว
อ๋อแค่ให้ยกสูงขึ้นไม่ตอนอยู่
แต่ถ้าเกิดว่ามึงถ้ามึงอยู่ในวงกูก็เหมือนเอาไว้ยกหนีอะ
อ่าดิ อ่ายกดิ
Teleport Ena
อ๋อแค่สูงขึ้นแค่นั้นเอง final ไหนแล้ววะ เปิดไม้หน่อย
เป็นไม้ปลาปะ
เออ พีซยักษ์
เอามึงได้ไม้ปลาอันเก่ากู
อ๋อพีซยักษ์ไอ้เหี้ยไม่ใช่พุซี่
ก็กูพูดพุซี่แล้วมันออก
เฮ้ยแอคคู่
ลุกเซน่ะ
อ๋อ
มึงพูดแอคคิโอดิ
ไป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  เฮ้ยไอ้เหี้ย หน้าใครวะ แอคคู่ เฮ้ยไม่ใช่คืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่เราต้องหาสัญลักษณ์อื่นที่เป็นดาวแบบเนี้ย
นี่ไงลัก
ดาว
ลัก เฮ้ยใช่จริงด้วย
ลักอันนี้ลักแล้วก็หาดาว
พ่อมึงไอเฟยพ่อมา
หัวกะโหลกหัวกะโหลกมันคืออะไรอ่ะ
เฟยพ่อมา
เหี้ย Grab it อ่ะ
ไม่อย่ามองตามมันอย่าไปมองตามมันไอเฟยเดี๋ยวมึงตาย ฟิสลัก หายไปแล้ว อัพด็อก โฟรช ไอ้เหี้ยคำหลังอะไรวะ ตัว C เหรอ มันว่าอะไรอ่ะโปรก โปรก โปรก เงี้ยดาว ลูเมน ลัก ลูเมนฟลก ลักซ์
ลัส ลัส ลูเมน
พูดต้องพูดหมดเลยปะ
ลัสลูเมนฟรก
เฮ้ย ไอเพเก่งมาก เชี่ยก็ไม่เท่าไหร่ ที่ต้องไม่ต่ำกว่าหกล้านด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอเพ เฟ เฮ้ยเบื่อ มึงเสียสละตัวเองเพื่อกูเหรอ มึงเสียสละตัวเองเพื่อกูเลยเหรอเพื่อน กูจะมึงไปด้วย โลลิงโลลิงโล โอ้โหเราต้องทำลายสิ่งของเหรอ โอ้ย
วาย ตายตายกูเลยเหี้ยพี่บอกไอ้นะแม่งพอกูเปิดประตูเสร็จไอ้เหี้ยนั่นยิงหลังกูแอะตายแล้วนะ
เฮ้ย เป๊ ไอ้ที่นั่นเป็นใครเนี่ย
เหี้ยตกใจ มึงน่ากลัวนี่น่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ย ห้าร้อยแปดสิบห้า โอ้ผมทำแย่แล้วครับท่าน เฮ้ยมาต่อย
ฆ่าเพื่อนผมเลย
Everything you needed, I had. It wasn't enough for you. It was never enough. Everything you needed, I had. So why don't you just tell me the truth? Oh, oh.